ยกมือขึ้น ขึ้นเลยค่ะ คนที่เป็นผู้ป่วยเอามือกุม
ถ้ามีอะไรติดคอผู้ป่วยจะว่าไง ผู้ป่วยพูดได้เปล่า ไม่ได้ผู้ป่วยจะพยักหน้า หลังจากนั้นเราทำไงลูก
อ้อมไปด้านหลังของผู้ป่วยนะคะอ้อมไปด้านหลังเนาะ
อ้อมไปด้านหลังผู้ป่วยลูก ไม่ใช่ซอยขาข้างที่ถนัดเข้าไประหว่างขาเขา
บอกให้คนป่วยอ้าขาก่อนเนาะ
นะครับ นะครับให้ผู้ป่วยอ้าขา
อ้าขาหน่อย
เยี่ยม
ตามเพื่อนไปลูก หนูอ่ะออกมาคนนึงค่ะ คู่กับครูตั้มเลยค่ะ
เดี๋ยวจับมือหน่อย เดี๋ยวดูแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงผู้ เดินเลยครับเดินเลย
เป็นที่ครูเมย์พูดหนึ่งครูเฟิร์นพูดหนึ่งก็ได้ค่ะ อ่ะหนูไม่อยู่ตรง
ผู้เดินไป ผู้เดินไป
ครูแมนคะครูแมน
เดินไปครับเดินไป
หันหน้าตามเพื่อนเลย
เราจะหัวทิ่มแล้ว เราต้องเอาหลักยึดไว้ก่อน
กระตุก5 ครั้งเริ่มนะ
หนึ่งเฉียง45องศาเฉียงขึ้นลูกนับ 1 2 3 4 5 ใต้หัวไหล่เหมือนหิ้วปีกเพื่อน
กระตุกเฉียง 45 องศา ไม่ได้ยินนับเลยค่ะ
เหมือนหิ้วปีกเพื่อน ล็อกหัวไหล่ไว้
เสร็จแล้วดึงเพื่อนเข้าหาตัวเองดึงเพื่อน
ดึงเพื่อนดึงเพื่อนให้มาค่อยๆจนกว่าเพื่อนจะนอน ถ้าติดกันไปขยับเลยลูกถ้าติดขยับเลยถ้าติดขยับเลยมือแนบแก้มฝั่งตรงข้าม มือคนป่วยไม่ใช่มือเราลูก เอาหลังมือ นั่นแหละ ใกล้ตัวอยู่ไหน แขนใกล้ตัวเรา แขนใกล้ตัว อ่ะ พอได้หรือยัง หนึ่งข้างจับไว้ที่สะโพกของคนป่วยครับ หัวไหล่กับสะโพกลูก สะโพกเราตูดเราอะ นี่ เอาด้านนี้มานี่ เตรียมพลิกพร้อมกันนะครับ1 2 3พลิกตั้ง90องศาก่อนนะครับ พอเราจับท่านี้ได้แล้ว
เรานั่งคุกเข่านะเราไม่ นั่งคุกเข่าข้างติดพื้นนะครับเข่าสองข้าง
รัดกระตุกเพื่อนเบาๆนึกออกไหม
ผู้ป่วยไม่ต้องเกร็งลูกค่อยๆปล่อยตัวไป ค่อยๆสไลด์ลูกคนหลังค่อยๆสไลด์ คนหลังค่อยๆสไลด์ลูก
ตัวผู้ป่วย
นั่งคุกเข่าข้างตัวผู้ป่วยเลยครับ
นั่งคุกเข่านะครับนั่งคุกเข่า นั่งคุกเข่าข้างตัวผู้ป่วย